Audio Jungle.
สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ผมจะพาทุกท่านไปสร้าง intro จาก template ในโปรแกรม Adobe Premiere Pro กันนะครับ ซึ่งขั้นตอนก็จะไม่ยุ่งยากเท่ากับโปรแกรม After Effects นะครับ หลังจากที่เราเปิดโปรแกรมขึ้นมา ให้เราสร้างชิ้นงานจากนั้นให้เรามาตรง Excel Graphic นะครับ ถ้าใครไม่เจอหน้าต่างนี้ให้มาตรงเมนู Windows แล้วคลิกเลือกตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นให้เรามาคลิกตรงนี้นะครับ Install Motion Graphic Template นะครับ เราเลือกไฟล์ Template ที่เราดาวน์โหลดมาไว้ครับ เราจะเจอ Template ของเรา หลังจากนั้นให้เราลาก Template มาใส่ในไทม์ไลน์ แล้วมาที่หน้าต่างโลโก้ด้านขวามือเลือก Replace from Explorer เพื่อเปลี่ยนโลโก้นะครับ เสร็จแล้วปรับขนาดตรงไฮตรงนี้นะครับ แล้วจัดตำแหน่งโลโก้ตรงแกน X แกน Y นะครับ ให้พอดีหน้าจอครับ หลังจากนั้นให้เรามาที่ tagline เพื่อแก้ไขข้อความด้านล่างโลโก้นะครับ ปรับขนาดและฟอนต์ให้พอดี และจัดตำแหน่งโลโก้ให้โอเค ต่อมาให้เรามาที่ Color นะครับ เพื่อแก้ไขสีของแสงที่วิ่งผ่านโลโก้ ปรับให้เหมาะสมตามต้องการ หลังจากนั้นให้ลากไฟล์เสียงประกอบมาใส่นะครับ จากนั้นให้เราไปที่เมนูไฟล์ เลือก Export Media ตั้งชื่อไฟล์เลือกพื้นที่จัดเก็บแล้วคลิก Export ได้เลยครับ แค่นี้เราก็จะได้ intro สวยๆ ไว้ใช้งานแล้วครับ เพลย์ลิสต์ต่างๆ ที่แจก intro จะแปะไว้ด้านล่างคลิปนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม สวัสดีครับ
Audio Jungle. Audio Jungle.